HUAWEI MateView ค่ะ จอมอนิเตอร์ระดับ High End รองรับการทำงานแบบมืออาชีพ ดีไซน์สวย สไตล์มินิมอล มินิมอล มินิมอล มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะคะว่าดีไซน์เขาเป็นประมาณไหนนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ มองแล้วทุกคนอันนี้ปอนลองคิดภาพว่าถ้าบ้านคุณมันแบบ built-in ตกแต่งมาอย่างดีเลยสไตล์ loft สไตล์อะไรก็ตามแต่ก็น่าจะอยากได้จอมอนิเตอร์ที่มันเอาไปวางแล้ว มันเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชิ้นของบ้านทุกคนใช่ไหมคะ อันเนี้ยสไตล์เขาจะแบบเรียบๆ เหมือนน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ high fashion แบบนี้เลยค่ะ มีความเรียบแล้วก็ขนาดหน้าจอของเขานะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นิ้วนะคะ ก็ถือว่าใหญ่แบบมากๆ วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นอลลอยแบบพรีเมียมก็แข็งแรงค่ะทุกคน แข็งแรงทนทาน แล้วก็สวยด้วยพรีเมียมด้วยนะคะ ขนาดหน้าจอใหญ่มากๆ เหมาะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ทำงาน เพราะว่าอัตราส่วนสัดส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ สามต่อสอง เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแนวเหมือนแนวแบบแนวตรงแนวตั้งหน่อยอะค่ะ แนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ใช้ panel ค่ะ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ โฟร์ เค Plus ค่ะ ความลึกอยู่ที่ สิบ บิตนะคะ แล้วก็แสดงผลค่ะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ สีแบบสมจริง เวลาใครที่ทำงานตัดต่อเนาะ เป็นแบบแต่งรูปทำตัดต่อวิดีโอ ซึ่งปอนว่ามันเหมาะมากๆ บางคนเคยมีปัญหาพวกแบบสีไม่ตรงส่งลูกค้าแล้วหรืออะไรไม่ตรงอันเนี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ รวมไปถึงต่อมาค่ะ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนมันแทบจะเต็มร้อยอยู่แล้ว อันนี้เปอร์เซ็นต์เยอะมันก็จะยิ่งแบบยิ่งดียิ่งใหญ่ แล้วก็ขอบตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนดูตรงขอบของเขานะ ทั้งทุกด้านเลยอะขอบเขาแคบลงมาเหลือแค่ หก มิลลิเมตรเท่านั้น เหมือนพิซซ่าบางกรอบอะไรอย่างนี้เลยนะคะ บางมากๆ เวลาเราดูอะไรมันก็จะแบบมันก็ค่อนข้างรู้สึกเต็มตาเต็มใจอิ่มตา อิ่มใจแบบนี้ อันนี้จะเป็นในเรื่องของหน้าจอมาต่อกันเลยค่ะ ด้านล่างเขาบอกว่าจะมีแถบเป็น Smart Bar อยู่ทางด้านล่างเผื่อใครใช้งาน Smart Bar เนี่ยก็เวลาใช้งานเดี๋ยวปอนจะทำให้ดู เดี๋ยวปอนจะมาบอกว่าเวลาสัมผัสแล้วมันจะสัมผัสกี่ครั้งจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีแถบอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงด้านล่าง ใช้เป็นการระบบสัมผัสนะคะ ผ่านระบบ โอ เอส ดี ก็ใช้งานได้ อันนี้เป็นตัวอย่างขึ้นให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าแตะกี่ครั้งขึ้นอะไร แตะอะไรเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็ความสว่างค่ะ จะสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิตนั่นเอง อันนี้ปรับยังไม่สุดนะ เดี๋ยวให้ดูสุดก็จะประมาณนี้ในเรื่องของความสว่างค่ะ ให้ดูหน้าจอไปแล้ว แถบ Smart Bar ทางด้านล่างไปแล้ว ต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของด้านหลัง ทุกคนจะเห็นเลยว่าขอบของเขาอ่ะ มันบางมากประมาณมองแล้วประมาณหนึ่งเซนประมาณนี้นะคะ บางมากๆเพราะว่าเขาได้ย้ายเมนบอร์ดอะค่ะ กับตัวพอร์ตต่างๆ ไปไว้อยู่ทางด้านตรงขาตั้งแทน ตรงด้านหลังเขาก็เลยจะแบบเรียบไปเลยนะคะ ย้ายไปอยู่ตรงนี้แทน โอเคนะ นี่หน้าจอแล้ว ด้านล่างแล้ว ด้านหลังให้ดูแล้ว แล้วก็มาดูในเรื่องของการปรับบ้างดีกว่าค่ะ เวลาเรานั่งทำงาน เวลาปรับง่ายๆค่ะ ปรับขึ้นลง ปรับเอียงอะไรไง เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสามารถปรับได้ตามระระดับของเราอะเราจะหน้าอยากให้เอียงประมาณไหน ก็อย่างนี้ได้ ก้มเงย ปรับแบบนี้ได้ แล้วก็ต่อมาระดับความสูงกับต่ำค่ะ ขึ้นสุด อันนี้คือระดับที่สูงสุดๆละ อ่ะกดลงมาได้ อันนี้ระดับที่ต่ำที่สุด ให้ดูไปแล้วหน้าจอนะคะ แถบ Smart Bar ด้านล่าง แล้วก็รวมไปถึงความบางของตัวขอบจอของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูทางด้านหันหน้าเข้าจอมอนิเตอร์นะ ขาตั้งทางด้านซ้ายมือเนี่ยไม่มีตัวพอร์ตอะไรเลย แต่ว่ามาดูทางด้านขวานะคะ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะคะ แล้วก็มีรูเอาไว้สำหรับเสียบ สามจุดห้า นะคะ เป็นแจ็ค แล้วก็มีปุ่ม power เอาไว้เปิดปิดหน้าจอค่ะ มาต่อกันที่ทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีเอาไว้เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะคะ แล้วก็ Mini ดี พี ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งช่อง ก็เสียบต่อได้เลยนะคะ เอาไว้ใช้งาน มาดูอีกหนึ่งจุดค่ะ ทางด้านล่างเขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเอาไว้ใครที่เป็นคอหัวเว่ยอยู่แล้วนะคะ ใครที่มีสมาร์ทโฟนหัวเว่ยเนี่ย คุณเอาหัวเว่ยเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ได้ ก็จะสามารถแสดงโหมดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mirror Mode แล้วก็ Desktop Mode ตรงนี้ก็แสดงขึ้นหน้าจอได้เลย ก็ใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ และก็เถิบมาด้านในบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดของลำโพง เป็นลำโพงสเตอริโอคู่ ห้า วัตต์ มีไมค์มาให้ด้วย สอง ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปมาแยกก็คือพูดคุยได้เลยนะคะ ผ่านทางจุดนี้ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนให้ด้วย โอ้โห เจ๋งมากนะคะ เผื่อคุณเนี่ยใช้งานเวลาพูดคุย มีเสียงรบกวนนู่นนี่ ก็ตัวนี้มีระบบตัดเสียงรบกวนให้ด้วยค่ะ และมาต่อเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจะให้ดูการทำงานของ Smart Bar ว่าการทำงานเขาแตะอะไรไงบ้าง เพราะว่าผ่านระบบสัมผัสแบบนี้นะคะ อันดับแรกแตะ หนึ่ง นิ้วจะขึ้นเป็นเมนูหลักมาอย่างนี้ แล้วเราก็เลื่อนซ้ายขวาหน้าหลัง สมมุติว่าปอจะเลือกความสว่างของหน้าจอปรับได้เลยอันนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปด อ่ะ สูงสุด ต่ำสุด เลื่อนไป เลื่อนไป ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ย้อนกลับมาจะย้อนกลับไปที่เมนูหลัก สองครั้ง เวลาเราจะกลับไปที่เมนูอื่นๆน่ะ แตะสองครั้งนะคะ อ่ะ ออก และอีกหนึ่งอย่างจะเพิ่มแล้วก็ลดระดับเสียง หนึ่งนิ้วค่ะ รูดไปเลย เดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของลำโพงนะ แต่ว่าอันนี้ให้ดูก่อนว่าเพิ่มแล้วก็ลดเสียงเป็นอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ Input Source ค่ะ เผื่อแบบไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปเมนูหลัก สองนิ้วแบบนี้ รูดเลย ก็จะดูว่า Wireless ยู เอส บี ซี เอช ดี เอ็ม ไอ เดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของเสียง เดี๋ยวเปิดให้ดู มาฟังเสียง อันนี้ละกัน นี่นะคะ ดังสุด และนี่ค่ะคือทั้งหมดทั้งมวลให้ดูการทำงานไปแล้ว ให้ดูทั้งสีของหน้าจอว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความเต็มตาเวลาดูเห็นไหมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เราใช้ตัดต่องานได้แบบเจ๋งมากๆ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มกับราคา เพราะว่าราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะที่ Huawei Experience Store ค่ะ by ที จี Phone นะคะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมเหมือนเดิมค่ะ ตามธรรมเนียมของเรา กดไลค์ กดแชร์ หรือใครที่ดูผ่านทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งไว้ด้วยนะคะ คลิปมาจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนรีบเข้ามาดูกันนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย